ดาดีน สกลนคร FC บ่กินหลายหรอก บ่กินหลายหรอกย่านอ้วน นี่หันมาเนี่ยเอาตำบักหุ่งมาได้เนี่ยลองซิมเบิ่งก่อนคนหลายหลาย ย่างคุยกับคนมากินบอกว่าน้ำจิ้มแซ่บ หอยแครงน้ำมีกุ้งน้ำกุ้งทั้งเผาทั้งย่างทั้งจีหรือสิลวกก็ได้ เบิ่ง258 บาทบ่ซาดหยังเลยกินไปแต่ว่าอย่าขโมยนะกุ้งก็เต็มนึงอันนี้หน่วยหยังวะเนี่ยลองเบิ่งบ่เคยกินจักเทื่อ เนี่ยหอยแครงลวกเรียบร้อย แล้วก็สิจิ้มนี่แหละน้ำจิ้มหอยแครงมัน เอาพริกมาใส่นี่มักเผ็ดปานใดก็ใส่ไปเอาให้มันสะใจเลยคุณนาย นั่นเลยค่ะ FC จิ้มสองถ้วยเนี่ยโคตรจะคุ้มเลยอันนี้เฮาออเดิร์ฟกันเด้ออันนี้มันสุกก็กินออเดิร์ฟกันเนี่ย ซาลาเปาก้อนน้อยบ่ได้กินข้าวเช้ามาแหม สองมื้อเลยกินฮอดแลงอิ่มแล้วยามแลงบ่กินดอกมันสิอ้วน อาหารหลายค่ะ มีขึ้นช่ายด้วย เดี๋ยวเราก็จะซดน้ำขึ้นช่ายของเขาลดความดัน ลดคอเลสเตอรอลแม่นบ่ เบิดแล้วจานแรก ออเดิร์ฟ ไหนกินแล้วก็ไปทางพี่ อันนี้สบายนางนะคะ สบายโอ้ยไม่อยากใจวะ ใจเย็นใจเย็น มันได้กินอยู่ เอาใส่มือใส่มือเดี๋ยวจะใส่ถุงมือแล้วค่ะ FC ใส่ถุงมือไว้แกะหอยแครงนะเดี๋ยวก็ไปตำบักหุ่งนะตอนนี้ก็ช่วงเรารอให้ หมูมันสุกนะคะไม่ต้องรีบใจเย็นได้กินกันทุกคนโอ้ยโต๊ะมีประมาณ100โต๊ะ ว่าอยู่คนขึ้นมาหลายแน่จิตติขับรถผ่านไหม ไปกินแต่ห้านประจำนั่นแหละก็ไปโรบินสันเขาก็บอกอยู่ว่าห้านนี่แซ่บเด้อยายไปลองเบิงลองเบิงก็บอกว่ามีโอกาสจักเที่ยมื้อนี่หิวข้าวแห้งก็เลยเอาจักหน่อยกันนะ เอาจักหน่อยกันนะมื้อนี่เนาะเอาสบายนางสบายนางเอาลวกว่ะเอาลวกก็ได้อะ อันนี้ก็ใส่มา เอาลวกซะละลวกลวก หิวแล้วได้บาทเอาลวกลวกลวกตอนนี้เริ่มหิวแล้วเจตีหิวแล้วกุ้งสุกบ่ทันแล้วเดี๋ยวกินหอยแครงหน้าเนาะให้ไอ FC เบิ่งก่อนมากินนำกันจ้ะ FC มาเด้อ มาจิตตีสิเลี้ยงมื้อเนี่ยขายของบ่ออก สิเลี้ยงดอก <laughs> ขายของบ่ออกว่าซั่น ว่าประชดติเจตีบ่ได้ประชดมันยังบ่ทันขายกินเสร็จยังไปขายก็ได้เนาะมันสิไปยากหยังซ้ำขายผ้าห่มมาซื่อเนาะ ของผู้อื่นเขาขายบ่พอ5 ชั่วโมงเนาะเขาก็เบิดอันนี้เขาขายบ่พอ5 เดือนดอกเดี๋ยวก็เบิดแม่นบ่ขาย FC เจ้าขาเนาะ นี่อีสานมึงมาเบิ่งกูกินดีก็มึงมึงมีแต่แก้วกาแฟโซ่เอาขนมหยังมาโซ่อีทอมควายนะได้แต่มานอกมโนนั่งมานอกมโนด่าคนนู้นแน่จริงมึงเอาหน้ามาสู้กูเลยอีสันควายอีทอมอีกฎชกรบุญลายนะ มึงไอ้จอมหลอกลวงเพศตัวเองมึงยังหลอกลวง FC เลยมึงจะไปเอาอะไรกับมึงมากแมนบอกค่ะ FC อ่ะเนิบแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะได้ค่อยๆรับประทานนะคะ FC ให้เบิ่งนะครับเด้อ ตอนนี้มันทันบ่ทันสุก นี่ค่ะ น้ำแดงจิกตีก็มีนะคะ ใส่ถุงแล้ว ใส่ถุงแล้ว โอ้ ที่นี่มีถุงมือให้ มีที่ใส่ผมให้ด้วย กันผมเหม็น มียางรัดผมนะ เวลาจะนั่งกินต้องผูกแกะก่อนนะคะ กันผมหล่น เหี่ยใส่หม้อ เหี่ยใส่น้ำจิ้ม เหี่ยใส่คนใต้ข้างโต๊ะนะคะ คนหลายหลายบ่กล้าส่องหรอก มาคนเดียวก็เสียวได้ ไม่ต้องไปรอใครนะคะ สะดวกที่ไหนก็แวะกินที่นั่น กลัวอย่างเดียว กลัวไม่มีเงินจ่าย <laughs> อุ้ย โอ้ย ห่ามึงเอ้ยเนาะ เตามาใหม่ๆ ก็จะใจเย็นๆ นิดนึงนะ เอฟซี บ่ต้องฟ้าวเด้อ อย่าสิฟ้าว เข้าใจบ่ นี่ ค่อยๆ กินไป มา โอเคเด้อ เดี๋ยวสิแกะหอยแครงกินละค่ะ แกะหอยแครงแล้วนะจ้า เชิญมาร่วมอิ่มอร่อยกันกับบุฟเฟ่ต์ดาดดีสกลนครเด้อจ้าเด้อ